ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ สองเหรียญสองปีพศเช่นเคยครับเช่นเดิมครับ คลิปนี้ครับเรามารีวิวเหรียญสิบบาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญสิบบาทที่แสงเทียนนำทางอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่านะครับ ควรเริ่มมองหาสะสมเหรียญ กษาปณ์ทั้งสองรุ่นนี้กันก่อนเลยเนื่องจากว่า เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ ราคาค่อนข้างจะโอเคนะครับสำหรับ ราคาที่ประเมินไว้กับเหรียญสองรุ่นนี้ ยอดผลิตมาก็ ไม่ถือว่าน้อยนะครับยอดผลิตมาเยอะหาค่อนข้างจะง่ายครับ ตามท้องตลาดตามเราทั่วไป ก่อนอื่นครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญสิบบาททั้งสองเหรียญนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเราครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทางเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญสิบบาทเหรียญนี้กันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ครับก่อนจะไปฟัง ดูเรื่องการประเมินราคาครับเราก็ควร จะรู้ข้อมูลของเหรียญกันก่อน เพราะว่าเรารีวิวเหรียญจำเป็นต้องรู้ข้อมูลของเหรียญเหรียญนั้นนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรครับน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวาจะมีข้อความที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนวงขอบนอกครับจะเป็นรูปเฟืองหยาบ เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูปพระปรางวัดอดุลราชวนารามครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับจะมี อักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ เบื้องล่างก็จะมีเลขบอกราคาครับเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นวันที่สิบสามกันยายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำนวนการผลิตเหรียญอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่น แปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับซึ่งถือว่ายอดผลิตค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หาสะสม ค่อนข้างจะง่ายนะครับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้ ซึ่งทางแสงเทียนนำทางครับก็มีด้วยกันอยู่หลายเหรียญ เช่นเดิมนะครับถ้าแสงเทียนนำทางเจอที่ไหนเหรียญ ขอให้เป็นเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ที่น่าสะสมแสงเทียนก็จะ เก็บไว้นะครับเก็บไว้สะสม ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้ ราคาอยู่ที่เหรียญละเก้าสิบบาทนะครับซึ่งเป็น ราคาถือว่า ดูดีนะครับ น่าสะสมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับอีกอย่างมี ข่าวจากวงในมานะครับว่าเหรียญ กษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้นะครับเนื่องจากว่าจะไม่มีการผลิต ของรัชกาลที่เก้าขึ้นมาใช้งานอีกแล้วนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญสิบบาท รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนั่นเองนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวาครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับก็จะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคา เลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนั่นเองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันที่ประกาศใช้เหรียญสิบบาท แทนธนบัตรฉบับละสิบบาท รุ่นเก่าของเรานะครับ ส่วนจำนวนการผลิตอยู่ที่ ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับ ยอดผลิตถือว่า ไม่มากไม่น้อยนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้ครับก็คือ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนี้นะครับราคาเหรียญละ หนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ถือว่าสูงมากๆนะครับ ซึ่งแสงเทียนเองก็มีอยู่หลายสิบเหรียญนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ ควรหาเก็บสะสมกันเลยเนื่องจากว่าเหรียญยิ่งเป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้านะครับ ยิ่งมีค่ามีคุณค่ามีราคาทุกเหรียญนะครับ อย่าไปว่าถ้าเป็นเหรียญบาทก็อย่าไปว่าราคาถูกนะครับเพราะว่าเหรียญทุกเหรียญ ย่อมมีค่าในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ